พี่ปิ่นโตเชิญมา
สวัสดีจ้า
ดีครับ
หายไปไหนหลายวัน
หึ
หายไปไหนมาหลายวัน
ขึ้นใต้ลงเหนือขึ้นเหนือลงใต้
เหนื่อยไหม
เหนื่อยดิ
พี่เพิ่งไปกรุงเทพมา
แม่ทำไม
ไปถ่ายงาน
หึ
ไปถ่ายงาน เอ้ย พี่มีด้อมแล้วนะ
ใครสร้างให้
สร้างเอง
อดี คนเข้าเยอะปะ
แปดสิบคนอยู่เลย
บอกให้คนดูไปเข้าดิเนี่ย
คนดูเข้าด้อมหนูหน่อยใน story อ่ะ ใน story มีนะ วันนี้พักทั้งวันเหรอ
ซ้อมตอนเย็น จะไปนอนแล้วเนี่ย
เหนื่อยไหม ไม่ให้ไป พี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ผมก็ยังไม่ได้อาบ
<laughs>
คนดูบอกให้ไปพักผ่อนได้แล้ว ยาพรุ่งนี้ไปเรียนป่ะ
เมื่อวานพี่ไลฟ์
ใช่
เมื่อวานพี่ไลฟ์ก็มีแต่คนถามหาป้อม
ก็ไม่ได้ไลฟ์นานละสี่วันห้าวันละ
พี่ก็เหมือนกัน
มีไงตรงผม
ป้อมสาวเยอะผิด
เขาบอกให้ พีเค พี เค พี เค เต็มเลยเว้ยโอ้ยพี่หนึ่งก็ดีสวัสดีพี่ชาย
พี่บอยบอกว่าป้อมสาวเยอะ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งมาเฟี้ยวอีกแล้ว
พี่บอยบอกว่าป้อมสาวเยอะ ได้ช่อดอกไม้ไม่ใช่เหรอ
ใครก็ไม่รู้อยู่ๆเดินมาพี่เห็นพี่ชอบสีม่วงอ่ะหนูให้
ดีใจปะ
คนมาให้ก็ดีใจดี
เผื่อเจอตัวนี่ยี่ห้า
ไปชัยภูมิไหมไปวันไหนวะ
ใช่ยี่ห้า
มั่ว
จริง
ยี่สิบหกคือ
ๆนั่นแหละยี่ห้าหรือยี่หกนั่นแหละ แต่ว่ายังไม่มีเสื้อเลย
ซื้อ พี่ม่วงเหรอ
โคตรช็อตอะ แต่ว่าหลอกอะ
ไม่มีเสื้อก็ซื้อสิครับ
ไม่ก็อยากได้เสื้อแบบเสื้อเสื้อที่เป็นแบบ
ซื้อ
เออนั่นแหละ ซื้อ เออทอดฟิลเก่งเนาะ อ๋อสมันสะดุด
เปลี่ยนเน็ตก่อนแป๊บนึง แบบนี้ก็โดนโดนสี่หนึ่งหนึ่ง อ๋อสี่ เน็ตกูว่าดีหรือวะ
จะได้มีรูปคู่ไหมหนูไม่รู้เลยอะ ไม่ได้ทำปากนะพี่พี่ ไม่ได้ทำปาก
ออกมาอยู่นี่โอ้เพื่อนๆไปไหนกันอ้วน อืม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 เพื่อนนอนกันครับ
รีวิวโทรศัพท์มาหน่อย เอ้ยมีกี่เครื่องเนี่ย เฮ้ย
ก็มันใหญ่มากเลยนะ
กล้องสวยปะ
สวยอยู่ สวยอะก็สวย อันนี้ไม่ใช่ของผม
ของใคร
ของโค้ด ดูขีดขึ้นแล้ว
เปลี่ยนจอด่วนด่วน กล้องกับคนข้างๆใครสวยกว่า
ของผม กล้องครับ
เห็นไหมเป็นงี้แหละน้องอะ
ของบางนานปะเนี่ย ใช่ใช่ของบางนานนะเนี่ย ผมจะเอาโทรศัพท์ iPhone สิบสองกับ iPhone สิบห้าไปให้น้องใช้กับแม่ใช้
พี่ยังใช้สิบเอ็ดอยู่เลย
ซื้อใหม่ครับ
ไม่มีตังค์ใช้อยู่อย่างนี้แหละ หนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยทุกคนหน้าสด
อาบน้ำอีกไป
ไม่เอาอืม
มีลงอะไรแล้วเนี่ย
ไม่ให้ลง
มาวันนี้จิตแจ่มใส
จะไปเรียนร้องเพลงลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ไปพักผ่อนไป
อาเจมาโกสวานดี
มีคนบอกว่าให้ไปนอนได้แล้ว
กำลังจะไปครับ
จะได้เข้าห้องแต่งตัวแบบ วี ไอ พี ไหมนะ คืออะไรเหรอ
ใครวะเนี่ย ใครมันติดตามมานี้อ่ะ
พี่มินไม่เลิกไปเชียร์นะ พี่มินอยู่โคราชค่ะ มีด้อมแล้วนะ เข้าได้นะทุกคน หนูส่งคลิปส่งรูปหนูเต็มด้อมเลย
คุณดูไปเข้าด้อมคนนู่น ด้อมผมเต็มแล้วห้าพันคน
อืมโอ้โหพี่แปดสิบคน
ตอนนี้อาจจะสองร้อยแล้ว
อาจจะยังนะ อาจจะยังนะ
ดอกกระเจียวบาน กันเจอกันเลย
ถ้าเจอกันจะถ่ายรูปคู่กันไหม
เว้ยขอบคุณประวานครับ
น้องไม่สนใจหนูหรอกทุกคน
สวยข้ามซอย
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมน้องไม่สนใจหนู
ตอบตอบตอบอะไรอะสนใจปลาดิเมื่อกี้ปลาวาฬมากระโดดโลดเต้น ผมรอคนในคนผมรอแอดผมสร้าง ดอมให้บางนานอยู่ครับ
น้องไม่ปิ่นอยู่ในสตอรี่ต่อต่อเลยค่ะ อาจจะเขินอาจจะยังนะน้อง
เออผมว่าผมจะเป็นแอดมินให้บางนานแล้วกับพี่แตนสองคน
ด้อมมาเหรอ เชด
ของอะไรอีกอะ
โอ้ยเหี้ยกายควาย
ใครชื่อพี่แตนเดี๋ยว แอดมินป้อมรออะไรแอดมินป้อมดิ มีดอมอาจารย์ตะโกนไหมผมว่าผมจะสร้างอยู่ กินข้าวแล้วครับ ผมไปซื้อชาเย็นมากินด้วย
ขอบคุณของขวัญนะคะ มีคนพิมพ์มาว่าฟังนะ พี่ดูไม่ออกจริงเหรอว่าผู้ชายไม่อยากคุยด้วย
ใครพิมพ์บล็อกไปเลย ป้อมป้อมแอบเขาดอมพี่ปิ่นแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไม่จริง
ไม่เชื่อแล้วแต่ เดี๋ยวเรามาโผล่นะระวังโผล่นะ
เอาโผล่ได้
<coughs> ไปพิจิตรตอนไหน ไป วันที่เจ็ด มกรา
ด้อมอยู่ในสตอรี่ต่อต่อเพิ่งลงใหม่ หนูสายตาสั้นนะพี่พี่ ทำด้อมคู่จะได้มีคนเข้ามาเยอะๆด้อมคู่คือยังไงอ่ะใครจะเป็นแอดมินอ่ะ
อ่าบางนุชไลน์แล้วเดี๋ยวเจอกันบางนุช ดอมเป็นไงลูกผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแม่ผมยังไม่รู้ว่าดอมคืออะไร
บอกนะไอ้ที่ในกางเกงอะ
ไหน นี่ไงที่เขาให้ดูรูปเมื่อวานอะ
ไม่ใช่
ใช่ตัวนี้ตัว
ตัวเปล่า
พี่วิน
นี้
แทนมอยอย่างเดียว
ตัวนี้
ไม่ใช่
มอยของ
เอาจริงๆตัวนี้
พี่โน้ต
ไอพีเคพี่ปิ่นก่อนตาเดียวไปละ มาดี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 
พี่ก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
เก็บไว้ไหน
โอ้ยยังไงฉันก็แพ้เธออ่ะน้องป้อม
ใช่พวกคนใครจิ้นก็ประสาทเขาบอกเป็นพี่น้องกันเห็นไหมเยี่ยม
อะไรนะ
มีคนพิมพ์มาว่าอันนี้ ไหนดูอ่าน
ไม่ใช่หูกูมาห้อยอย่างเดียวเลย
อืมใครมาห้อยก่อน เอ้าไหนวะ เนี่ยบอกว่าโคตรหยับจิ้นนี่นะประสาทน้องเขาก็อยู่แบบพี่น้อง เยี่ยมมาก เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ของใคร
หมูเด้ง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 
โอ้ยจะแพ้แล้วเนี่ย
คนดูส่งหอนให้หน่อยสิบแปดคนคนละดอกก็ได้หลักๆ เที่ยวเป็นคน
ไม่ส่งให้พี่แทนดีกว่า น้องปิ่นไม่สบายเหรอใช่ค่ะ
คนดูคูณสามอีกไม่ช้า
ไทยยังพูดไม่ชัดเลยไอ้เฮีย
เย้
อืมเนี่ยจะชนะแล้ว ไม่ไหวหรอก
พี่ชายเขาว่าเป็นแฟนพี่เหรอ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับพอรู้ ไม่ใช่ครับ ดูคูณสาม เอาคุณประวานครับน่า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  แพ้เต้นนะครับแพ้เต้นนะครั
ไม่เอา
บ
ไม่เอา
เต้นเพลงนี้
เพลงอะไร เอ้ยฉันเต้นไม่เป็น
เต้นเพลงตัวเองอะ
เต้นเพลงตัวเองคืออะไร
ดูอยากเห็นนะดิ ผมรู้คุณดูก็อยากดู พี่ขอเสื้อ โอ้โหคนดังทักมา
ใครวะ
พระวัดสับสอง พี่ตีขอเสื้อตัวหนึ่งนะ
พี่วินยังไม่ได้อาบน้ำเลยไม่สบายด้วย
เขาบอกว่า อยากเห็นพี่ปิ่น
<laughs> ไม่เอาเต้นไม่เป็น
คนดูว่าเพลงไหน ไม่เอาคนดูเดี๋ยวให้คนดูเลือกก่อน
<laughs>
คนดูว่าเพลงไหน
ไม่เอาไม่เต้น
เพลงเพลงนี้ปะ
ไม่เอาไม่เต้น
ได้ได้เขาบอกใช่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  เพลงนี้เนี่ยเต็มเลย
ไม่ใช่
จริงอ่ะดูเมนต์ปั๊มไหน
ไม่เอาไม่เต้น
เนี่ยมีแต่คนบอกได้ได้ได้
หวาน แพ้
ด่วนเลยครับเขาบอกให้เต้นเพลงนี้ครับ
ยอมทาหน้าขาวจะดีกว่าเลย <laughs> ปิดไลฟ์ดีกว่า
เอาไปลงดอมนะครับโทษที
อะไรนะ
เนี่ยคนดูบอกใช่ใช่เต้นเต้นเต้น คนดูบอกหน้าขาวไม่ดี
ปิดไลฟ์ลงดีกว่าลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ที่ปิ่นบิดบิดบิด
<laughs>
บิดบิดเนี่ยมีแต่คนบอกเต้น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 
เต้นไหนแล้ว ชุดนอนจ้าตอนนี้น้ำก็ไม่อาบ
เพลงเมื่อกี้นี้ เป็นคนสวยคนสวยคนสวยเนี่ย
อืม
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์นี้ล่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ อยากสูงขึ้นแต่ไม่รู้ต้องทำ
เนี่ยเขาบอกว่าบิดแล้วหนึ่งโอ้โหจบแล้ว
ไม่มีใครพิมพ์เลย
เต็มเลยครับไลฟ์ป้อมเต็มเลยครับ
ของพี่ไม่มี
บางนุชอยู่ไหนวะเนี่ย คนดูพี่พิมพ์ฝั่งนู้นนี่บอกให้เต้น
แข่งขันใหม่
ไม่เอาครับหมอครับคุณเต้นก่อนครับ
เริ่ม พี่เต้นไม่เป็น เต้น หนูเต้นไม่เป็นทุกคน
เต็มเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเร็วเลย
เดี๋ยวหนูลงไลฟ์ก่อนนะไปถ่ายงานก่อน
เอาเดี๋ยวคนดูคนดูคนดูว่าไง บิดอีกแล้วบิดอีกแล้ว
ไม่ได้มีด ไหนจะไปนอนอ่ะ น้องป้อม
เตรียมของเซอร์ไพรส์
ไหนจะไปนอน
คนดูบอกให้เต้นก่อนครับ
ไหนจะไปนอนตัวเองบอกจะไปนอนไม่ใช่เหรอ
เต้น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 เลยทำคลิปเต้นส่งการบ้านเออเขาเขาบอกให้ทำคลิปแล้วก็เต้นลง
ตัวเองบอกจะไปนอนอ่ะ
TikTok มี่อะ
ทำคลิปเต้นลง TikTok คืออะไร
ในช่องอะในช่องอะ
ให้พี่ไปถ่ายคลิปเต้นลง TikTok
ใช่ใช่
ได้
คนดูโอเคไหม อืมเป็นเหี้ย
ดูดิดูดิ ดูดิ
เต้นมีคนสวยคนสวยคนสวย
ดูดิแบบ ดูบัง
โคตรใหญ่อะ
ดูบังอันเลย
เออบางเขาไปอยู่ไหนวะ
เนี่ย
เขาไปไหนวะ เฮ้ย อ๋อไปกับแฟน
ไม่ใช่พี่เขา
อ๋อพี่เขา พี่เขาแฟน
ใช่หนูได้อาบน้ำแต่งตัวก่อนวันนี้หนูหน้าสดหนูไม่ได้อาบน้ำเลยพี่พี่
เขาบอกเต้นในนี้
โอ้ยจะดูอะไรมันไม่มีอะไรให้ดูมันมีแต่ความกระเซาะกระเซอเนี่ย
อุ้ย
ทำคลิปเต้นแท็กป้อมว่าคนแพ้มารายงานตัว
ไม่แจกครับเขาลงนอกห้องเขาเขาไม่ต้องห้ามอะไรผมครับโอเคป่ะครับ ต้องถ่ายกูทำไมเนี่ย มีคนบอกเต้นด่วนเด้อเอาดีเอาดีโดนนะ
เต้นไม่เป็น
โอเคคนดูเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเต้นในช่องเขาโอเค
คอมเมนต์นี่ลองบอกเตมาให้เตมาหาเขาเร็วๆ อุ้ย คืออะไรว่า ว่าตอนช่วยมึงหน่อย ขอตาม คือแพ้ทำอะไรอ่ะ
ทุกคนไปแล้วนะพี่เขาจะไปนอนแล้ว
ทุกคนไปตามเวลาก่อนไม่ใช่ของมึงเร็ว
ของมึงยังต้องให้ตามอยู่พี่เราก็ชนะแล้ว เมื่อแฟนคุยกัน แฟนตามดิ แล้วทุกคนแล้วทุกคนแล้วทุย
ไม่ช่วยแฟน วลาก่อน
เฮ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ไปเรียก ไปเรียกแฟนบางรถมาทุกคน